สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับหนุ่มสุรินทร์ทัวร์นะครับผมก็มาดูบรรยากาศบขส.สุรินทร์ของเรานะครับผมนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศบขส.สุรินทร์นะครับคืนวันที่ 8 นะครับวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม 2566 นะครับผมก็ถือว่าเป็นสุดสัปดาห์ส่งท้ายนะครับต้อนรับปีเก่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนะครับผมก็บรรยากาศนี้นะครับผมตอนนี้ก็เวลา 20 นาฬิกานะครับผมก็ ลูกค้าผู้โดยสารนะครับก็จะค่อนข้างจะ เริ่มทยอยกลับเริ่มจะแบบซาซาลงแล้วนะครับผมแต่ถามว่าตอนนี้ก็คือ ผู้โดยสารนะครับผมก็จับจองนะครับที่นั่งอยู่นี้ก็มีตั๋วกันหมดทุกคนแล้วนะครับผมหากใครที่จะเดินทางวันนี้นะครับก็แจ้งประชาสัมพันธ์ไว้เลยนะครับว่า เต็มนะครับผมน่าจะจองก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผมเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์คนก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพเยอะนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ พาชมบรรยากาศคืนวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคมนะครับผม อันนี้ก็เป็นบริษัทศรีมงคลทัวร์นะครับสาย 563 นะครับใครที่จะไปโคราชนะครับผมก็ มาได้เลยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศก็ ที่สุรินทร์นี้ครับก็มีรถเดินรถนะครับจนถึง เที่ยวสุดท้ายของแต่ละบริษัทก็จะอยู่ที่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มประมาณนี้นะครับของนครชัยแอร์นะครับเที่ยวสุดท้ายของนครชัยแอร์นะครับ 5 ทุ่มนะครับผม นะครับผมก็ ยังมีประชาชนนะครับผมก็เดินทางนะครับส่วนเที่ยวแรกก็จะเป็นของบริษัทรุ่งเรืองทัวร์นะครับตี 2นะครับที่มาจาก ระยองนะครับผมที่จะไปมุกดาหารนะครับ